สวัสดีค่ะ sueching ค่ะ
สวัสดีค่ะ ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมค่ะ
วันนี้มา reunion กับท็อฟฟี่นะคะ เพราะว่าซู่ชิงมีโจทย์ใหม่ให้ท็อฟฟี่เนี่ยมาช่วยกันทำ สิ่งนั้นก็คือนี่ที่อยู่ตรงหน้าท็อฟฟี่ตอนนี้นะคะ เรามีทีวีเครื่องใหม่นะคะ เป็น Mi ที วี พี หนึ่ง นะคะ ทีวีเครื่องนี้เนี่ยเป็น Android ที วี รุ่นใหม่ แล้วก็เป็นทีวีที่ทันสมัยมาก คือโดดเด่นเรื่องภาพมาก เป็นจอแบบ Limitless รองรับแบบ โฟร์เค
อ
เลย รองรับ Dolby Vision แล้วก็
ืม
เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย ความแม่นยำของสีเนี่ยสุดยอด เสียงจากลำโพงกระหึ่มมาก มาพร้อมฟีเจอร์น่าสนใจหลายอย่างเลย ก็เลยคิดว่ามีโจทย์ที่เราอยากจะมาลองทำร่วมกัน
อ่า
โจทย์นั้นก็คืออยากจะชวนมาเล่นเกม
แสดง
Resident Evil Village นะคะ เพิ่งจะออกมาใหม่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเลย แล้วก็ท็อฟฟี่เนี่ยเป็นนัก cast เกมสาวสวย ที่ cast เกมนี้มาแล้ว สี่ รอบด้วยกัน
ต้องบอกก่อนว่า Resident Evil Village เนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นภาคก่อนมาแล้ว
อ่าฮะ
อาจจะไม่เคยเล่นภาคก่อนก็ได้ เพราะตัวเกมเนี่ยมี recap ให้ แต่ว่ามันมีความน่ากลัวน้อยกว่าภาคเจ็ด
เฮ้ยภาคเจ็ดมันน่ากลัวมากเลยนะ
ภาคภาคเจ็ดน่ากลัวเกินไป เขาบอกว่าภาคเจ็ดเนี่ยน่ากลัวเกินไป
เออ
แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกเวียนหัว เพราะว่ามุมมองเนี่ยมันเป็นมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่ง
อืม จริงๆ แล้วเราสองคนเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วอะเราเคยถ่ายรายการด้วยกัน แล้วก็เล่น Playable Teaser ของเกม Resident Evil เจ็ด
Resident Evil เจ็ด
ตอนนี้เรากลับมา reunion กันก็เป็นภาคนี้เลยนะคะ นี่แต่ว่าดูสิ ยังไม่เคยเล่นบนหน้าจอที่มีความคมชัดขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยตั้งแต่พอรู้ว่าเล่นบนทีวีปกติ คือถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามท็อฟฟี่นะฮะท็อฟฟี่เนี่ยจะ stream บนคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
อ่าเพราะจริงๆเนี่ยเราสั่งแผ่นเกมมาแล้ว แต่ว่าแผ่นเกมยังมาไม่ถึง ก็เลยเล่นเวอร์ชั่นคอมไปก่อน แต่พอมาเล่นบนหน้าจอทีวีของมีเนี่ยก็ก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยนี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เราจะเล่นบนหน้าจอจากจอ
ทีวี
ยี่สิบสี่ นิ้วกลายเป็นขนาดหน้าจอ ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็มีรองรับเอช
อืม
ดี อาร์ สิบ
ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ที่เหมาะสมมาก เพราะว่าเกมที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นเกมที่ออกใหม่แล้วกราฟิกสุดยอดเลยใช่ไหม อาร์อี
ใช
Engine เนี่ยเราจะได้ทดสอบทั้งภาพที่สวยแล้วก็เสียงเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมที่ออกแนวแบบสยองขวัญแอคชั่นอยู่แล้วใช่ปะเสียงก็ต้องกระหึ่มด้วย
่อาร์ อี Engine
เราจะต้องลองทั้งหมดนี้จากการเล่นเกมครั้งนี้ ย้อนเนื้อหานิดนึงพี่อะจำได้แค่ว่าภาคเจ็ดเนี่ยเราจะต้องไปตามหาเมียเราที่ชื่อว่าเมีย
<laughs> เมียที่ชื่อว่ามีอาอ่าเมียเมีย <laughs> รู้เมีย
เมียที่ชื่อเมีย เมียที่ชื่อเมีย ภาคนี้เหมือนกับโจทย์จะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าตัวละครเนี่ยก็ยังเป็นอีธันอยู่เหมือนเดิมใช่ป่ะ
อ่า ซึ่งก็มีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นทำให้ทั้งสองคนเนี่ยสามารถรอดมาได้ แล้วก็แต่งงานแล้วก็มีลูกด้วยกัน
จนมาถึงภาคนี้จะเกิดอะไรขึ้น
จนไปถึงภาคนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกัน
ใช
เล่นเลย่ไหมมา
มาเรามาเริ่ม
อันนี้ให้พี่เล่นใช่ไหม แล้วก็ท็อฟฟี่คอยโค้ชพี่นะ
อ่ะพี่สู้ โอเคได้พี่สู้เล่น
โอเค
เดี๋ยวเราเป็นคนเกาะเบาะเราจะเป็นเด็กเกาะเบาะพี่สู้
เกาะบอร์ดได้เกาะสิเกาะ
เกาะ
<laughs> พี่เล่นภาคเจ็ดไม่จบเพราะมันน่ากลัวจริงๆ โอเค เราก็ต้องเลือกเกมใหม่ประเดิง
อ่าต้องบอกก่อนว่า Resident Evil Village เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ค่อยแข็งแรงเรื่องของภาษาอังกฤษตัวเกมเนี่ย
อืม
มีภาษาไทยให้ด้วย
Casual หรือมาตรฐานหรือ hardcore
มาตรฐาน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นแค่ตอนช่วงหน้าหน้าอย่างเดียว
อ่า
โอเคโอ้ยตื่นเต้นนะ
Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work.
อื ม เสียงก็หึ่มมาก
เสียงดีมาก
But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty.
เฮ้ยคนพากย์เสียงพากย์ดีมากเลยอะ
Child, warm yourself, he coaxed.
คือถ้าเกิดว่าใครที่เห็นครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมาเล่า
So she clothed herself and smiled
นิทานอะไรแบบนี้ถึงต้องมีกราฟิกเล่นใหญ่ขนาดนี้จริงๆเนี่ยมันเป็น
งงนะงง
key
Across waters deep
เหรอ
key หลัก
and ominous she went,
ของเกมนี้เลย เป็นสิ่งที่เราจะเจอในเกมด้วยซ้ำ
hoping a boat she found would carry her home. But hunger's
เฮ้ยโอ้โหแต่ประทับใจคนอ่าน มากเลยอะ
The horse grew angry and summoned the other monsters.
พากย์ดี มาก
Suddenly, a witch appeared, dark yet regal.
โอ้โห
ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากเล่นบนคอมมาก
Give some aid.
เหรอ
พอมาเป็นหน้าจอ ห้าสิบห้า
อ๋อ
นิ้วอะมันจะรู้สึกว่า full scale
So Mia
แล้วเสียงสะใจมากอ๋อมันอ่านหนังสือให้ลูกฟังอยู่นะคะ
มาก เออ
อันนี้ก็คือเหมือนกับเรื่องต่อมาจากภาคที่แล้วว่าตอนนี้มาตั้งชีวิตใหม่มาเริ่ม
I'm just cautious.
ไม่
ต้นชีวิตใหม่ย้ายออกมาให้อยู่ไกลกว่าเดิม
ซึ่งซึ่งทุกสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีเหตุผลรองรับ
อ่าฮะ
ทุกเหตุผลมันเป็นภาคที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเข้าใจแล้วว่าโอเคเขาวาง story ภาคนี้มาดีมากทุก detail อะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องฉุนเฉียวใส่ด้วยมันมีเหตุผล
อ๋อเหรอเออเนี่ยดูแบบดูเมียฉุนเฉียวมากนะคะ
ใช่ อย่างพี่ซุกก็ลองสำรวจบริเวณรอบๆบ้านนะเพราะว่า detail อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปสัมผัสไปทักทาย
เหรอ
พวกสิ่งต่างๆได้ใช้คำว่าทักทายว่ะ
ทักทายฟืนได้ไหม
อู้แต่ภาพก็คือแบบว่าเวลา
<laughs> สวยไหม
สีดำความมืดก็คือมืดจริงๆเลยนะ
มืดสนิทจริง
แบบว่าให้เราให้ feeling เหมือนแบบว่าเออสายตามุมมองที่เราเห็นจริงๆพี่สู้เดินเลยประตูค่ะเมื่อกี้
อ้าวนั่นคือประตูทางเข้าเหรอแล้วนี่ไปไหนอ่ะ
ใช่ค่ะประตูทางเข้าค่ะ นี่เป็นห้องเก็บของเราสามารถสำรวจห้องเก็บของได้นะคะ
อันนี้คือห้องลูกแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เราสำรวจก่อนหรือว่าพาไปเข้านอนก่อนดี
จริงๆจริงๆจะพาเข้านอนแล้วไปสำรวจก็ได้อ่ะพี่สู้ลองดูก่อน
อ้าวเหรอเหรอโอเคงั้น
อ่ะพาเข้านอนพาน้องนอนก่อน
พาเข้านอนเข้านอนอ่ะน้องนอนก่อนนะคะพาโรสเข้า นอน
There you go, sweetheart.
แล้วเก็บเขา เก็บรายละเอียดด้วยนะ
Don't you worry. I'll be right downstairs.
อ๋อ
Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
โอเคเราก็ได้รู้ว่าเอ่อมาแต่งงานมีลูกกันแล้วก็ย้ายมา
ย้ายจากลุยลุยเซียนามายุโรป
เอ่อมาอยู่ยุโรปแทนแล้วก็มีอายังต้องกินยาอยู่เอ่อมียังมีความแบบเหมือนกับอารมณ์เสียง่ายอยู่
อ่า ใช่ค่ะในตัวเกมเนี่ยก็จะเราก็ต้องคอยสังเกตเก็บเบาะแสมันจะมี achievement
อือหือ
ให้เราเก็บเอกสารต่าง
งั้นพี่กลับไปหาเมีย
ๆอ่า
มาแล้วจ้ะที่รัก
Everything's gonna be.
Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana?
It happened so long ago.
คือเมียเนี่ยอยากจะลืม
I just, I don't understand why you are so.
ทุกอย่างละ เฮ้ยอะไรอะ
Mia, get down!
เฮ้
อ๋อย
ย บ้าโหดมาก
โอ้ ใช่ฉากเนี้ยโหดมาก
<laughs>
ตอนที่เล่นล่ะเราจะรู้สึกแบบโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขายังมีชีวิตที่ดีกันอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้แป๊บเดียวคืออย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยตายไหมอ่ะต้องถามเหรอโดนขนาด
ต้องถามแล้ว <laughs> จริงๆมันควรจะรู้ตั้งแต่นัดแรกแล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่ทำไมไม่ร่วงแต่นัดแรกอ่ะมีอะไรบางอย่าง
มันก็จะมีเบาะแสมันก็จะมีสาเหตุอยู่
โอ้พี่คริส
Sorry, Ethan.
ท็อฟฟี่นี่เหมือนแบบตอนนี้คือรู้ทุกอย่างหมดแล้วแต่ตัดสินใจว่าฉันจะบอกอะไรเธอบ้างดีนะฉันจะบอกอะไรฉันจะไม่บอกอะไร
เรา พยายาม ระหว่างที่อัดคลิประหว่างที่อัดคลิปเนี่ยเราก็พยายามจะไม่พูดเนื้อหาที่จะเป็นการ spoil
เดี๋ยว spoil ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เราจะให้ดูแค่ช่วงแรกๆเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
Jesus.
แล้วจะตื่นมาอีกสถานที่หนึ่งที่เราโดนจับกุมไปแต่ว่าเราโดนโจมตีเสียก่อน
แล้วทำไมอยู่ๆมันไปกองอยู่บนพื้นอย่างนั้นน่ะ
ว่าทำไมเกิดเอง
เรายังไม่รู้ใช่ปะเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์อ่ะย้ายของภารกิจกำจัดเป้าหมายนำศพกลับมาจับตัวโรสแมรี่วินเทอร์สกับอีธานวินเทอร์สอ๋อมันก็เลยแบบว่าฆ่าไอ้เมียทิ้ง
ยังไม่รู้เรายังไม่รู้ อ่า
พาตัววินเทอร์ทั้งสองไปยัง Site C เพื่อสอบสวนเพิ่มเติมโอเค เข้าใจละมันได้รับภารกิจอะไรบางอย่างมาโอ้ยมันสมจริงมากเลยอะแล้วแบบพออยู่บนทีวีจอห้าสิบห้านิ้วเนี่ยสะใจมากเลยเนาะ
เรารู้สึกว่าโลกมันกว้างมากเลยหมายถึงแบบว่ามุมมองมันกว้างมาก
เออมุมมองกว้าง
อ่าเราเจอกระต๊อบแล้ว
ไหนอะกระต๊อบยังไม่เห็นเลย
เดินเดินตรงไปอีกนิดหนึ่งพี่สู้
<laughs> นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่นี่คือกระต๊อบพี่สู้ถ้าเกิดว่าพี่สู้เดินมาแล้วเจอเลือดกองอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยจะเข้าไหม
นั่นน่ะดิ แต่ถ้าเราคิดว่าอาจจะเป็นลูกเราอาจจะอยู่ในนี้ก็ไม่แน่นะก็เข้าหมดทุกที่นะ
เนี่ยเราเดินเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรเลยพี่สู้
ไม่ต้องกลัวอะไรเลยมืดขนาดนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เดินเข้าไปเลยค่ะนี่อะไรอะต้องเปิดดูป่ะ
สำรวจค่ะจริงๆตัวเกมเนี่ยจะทำให้ใครที่ชอบฟาร์มของฟาร์ม item สำรวจ
สนุกเนอะ
จะมันจะเพลินมันจะเพลินจริง
มีเชือก ไหนต่อ
ๆอ่ะเราก็เดินกลับไป เราออกไปข้างนอกดีกว่า
นี่มาแค่นี้เหรอ อะไรอะอะไรหล่นลงมา เฮ้ย
เฮ้ยใครมานะ
เพดาน ใครมา กลัวอะไรล่ะเดินเข้าไปดูสิว่าใครมา ห้องนี้เหรอ
ข้างบนค่ะข้างบน
อ๋อข้างบนข้างบนโอเค
ไม่ไม่ไม่พี่สู้ไปทางนั้นแหละถูกแล้ว
โอเค ไหนขึ้นไปดูสิเดิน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 
อ่ะจริงป่ะถ้าเกิดพี่สู้เล่นคนเดียวเนี่ยพี่สู้กรีดแตกแน่เลย
ใช่ไงนี่เหรอ
ใช่
หุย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 
อ่ะเราต้องมุดย่อค่ะ
อ่ะย่ออย่างอ๋อเราจะต้องแบบคลานอันนี้คือต้องเรียกว่าคลานกันเข้าไปเลยทีเดียว ทำไมอีธานถึงจะคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีที่จะคลานเข้ามาในนี้
แต่แต่เกมเนี้ยพอเราผ่านช่วงนี้ไปแล้วอะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมืดจังเลยอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวพอเราออกไปข้างนอกไปเราจะรู้สึกดีขึ้นนอกจากภาคที่สี่ก็มีภาคนี้นี่แหละที่แบบว่ามีฉากตอนกลางวัน
เออ ฮึบ
อ่าให้เรารู้สึกโอเคขึ้นหน่อยว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยเออไม่น่ากลัวจนเกินไปให้รู้สึกปลอดภัย
ไม่น่ากลัวจนเกินไป เฮ้ยมีแสงสว่างที่ปลายทางแล้ว
แต่ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่ท็อฟฟี่อยากจะ present มากเพราะว่ามันน่าจะสามารถที่จะอยู่บนจอ ห้าสิบห้านิ้วของหมี่
สุดยอด
พี หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยแล้วก็เป็นฉากที่สวยงามมาก
หรอต้องเห็นด้วยตัวเองแล้วมา
ใช่ต้องเห็นด้วยตัว เอง
Where the hell am I?
ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ค่ะพี่ซูลองลองกวาดตาไปรอบอย่าเพิ่งลงค่ะ นี่เราสามารถที่จะท็อปว่า
โอ้โห
ท็อปว่าฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่เป็นมุมที่เราสามารถเห็น top of view ของฉากต่างๆ ภายในเกมได้หมดเลย
ก็คือเนื้อเรื่องจะดำเนินอยู่ในฉากต่างๆทั้งหมดนี่แหละ
อยู่ในอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเราสามารถที่จะเดินไปได้ทุกซอกทุกมุมของแผนที่นี้เรา
อืม ก็คือตอนนี้เนี่ยท็อฟฟี่เล่นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์มาแล้วก็พอลองมาเล่นบนหน้าจอของ Mi ที วี พี หนึ่ง เนี่ยก็รู้สึกว่าประสบการณ์มันคนละแบบกันเลยเนาะ
คนละ feeling กันเลยเล่นหน้าคอมกับเล่นบนทีวี
อืม
Xiaomi พี หนึ่ง เนี่ยเราจะรู้สึกว่า ใช้ประสิทธิภาพของ PlayStation ห้า ได้อย่างคุ้มค่ามาก
ได้คุ้มค่า ใครสนใจที่อยากจะอาจจะลองเล่นเกมนี้หรือว่าเกมอื่นบนทีวีนี้นะคะเรามีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของทีวีนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ
อ่า
Mi ที วี พี หนึ่ง รุ่นนี้นะคะที่เราเล่นเกมกันในวันนี้เนี่ยเป็นรุ่นหน้าจอ ห้าสิบห้า นิ้วนะคะหน้าจอ Limitless ความละเอียด สี่ เค รองรับ Dolby Vision แล้วก็ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะคะลำโพงคู่ขนาดใหญ่ สิบ วัตต์ รองรับ Dolby Audio แล้วก็ ดี ที เอส เอช ดี นะคะและก็มีนี่ Toffee
ขา
Built-in Google Assistant แล้วก็ระบบปฏิบัติการ
Oh my gosh
Android ที วี คือจริงๆแล้วเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยกับทีวีเครื่องนี้ รีโมท Bluetooth Remote Control รองรับ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ทดลองกันดูไหมเขาบอกว่าสามารถสั่งการด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ได้นะคะ กดปุ่มนี้แล้วก็คุยกับทีวีได้เลยสั่งอะไรดีอะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ Google Assistant เนี่ยเพิ่มเสียงให้เรานะฮะเราก็สามารถที่จะกดที่ปุ่มสัญลักษณ์รูป Google Assistant บน Remote Controller ตรงนี้ เพิ่มเสียง สั่งแบบเจ้ากี้เจ้าการมาก
รับทราบ
แต่มันไม่มีมารยาท <laughs> ไหนลองถามซิว่าคุณทำอะไรได้บ้าง
อ่ะก็กดนะคะ คุณทำอะไรได้บ้าง
ฉันช่วยทำอะไรได้หลายอย่าง และยังมีกิจกรรมสนุกสนุกให้กับคุณเพียบเลยค่ะ
อื
เราจะเล่นเกมกันหรือให้ฉันลองทำให้คุณหัวเราะหรือจะหาเรื่องสนุกสนุกมาทำให้คุณแปลกใจก็ได้ทั้งนั้นเลย
ม ทอฟฟี่ไม่ต้องมีแฟนแล้วเอาจริงๆคือทำหน้าที่ได้หมดอย่างเงี้ยบอกข้อมูลที่ต้องการได้เล่นมุกตลกให้ฟังได้คือถามอะไรก็ได้ถามว่าฉันสวยไหมก็ได้ไม่ต้องหาแล้วป่ะแฟน
อืม ไม่ต้องมีแบบ ไม่แต่ว่าเมื่อกี้นางนางขึ้นจอให้เลยนะบอกมีแฟนแล้วนางมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว แล้วก็ความรีโมทบลูทูธเนี่ยนะคะสามารถที่จะกดได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยไม่ต้องจ่อแบบนี้ก็ได้
<laughs> สามร้อยหกสิบองศา
ไหนลองกดสามร้อยหกสิบองศาให้ดูหน่อยสิ
ก็สมมติว่าเราปกติเนี่ยเราใช้รีโมทเราจะต้องกดจออย่างนี้ใช่ไหมคะเราสามารถที่จะกดจากทางนี้ได้เลยค่ะ อ่า เข้า Netflix แล้วเห็นไหม อ่ะเราจะกด back กลับนะคะ อ่าจอไปทางไหนก็ได
จอไปทางไหนก็ได้นะคะไม่ต้องแบ้บว่าจอทางทีวีโอเคมีทีวี พี หนึ่ง เนี่ยนะคะมีสามขนาดหน้าจอให้เลือกนะคะสามสิบสองนิ้วสี่สิบสามนิ้วแล้วก็รุ่นนี้ห้าสิบห้านิ้วซึ่งห้าสิบห้านิ้วที่เรามาลองเล่นเกมกันอยู่ในวันนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ตามช่องทางออนไลน์อย่างเช่น Shopee Lazada เจ ดี Central นะคะ หรือว่าที่ Mi Store ก็ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนเป็นต้นไป ใครอยากเล่นเกมแบบประสบการณ์แบบที่เราเล่นกันวันนี้เนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ Mi ที วี พี หนึ่ง ตัวนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากท็อฟฟี่มาเล่นเกมสยองขวัญด้วยกันโหได้ทดสอบความสามารถเต็มๆเลย
ยินดีเลยค่ะ
เจอกับพวกเราสองคนกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ยอมไม่ยอม <laughs>
<laughs> ไม่ยอม <laughs>